อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด
สวัสดีครับพี่พี่ๆครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับวันเสาร์วันพักผ่อนหย่อนใจกันอีกหนึ่งวันนะครับพี่พี่ๆตอนนี้ขอพาพี่พี่ๆมาอยู่กับเกมในค่ายจิลลี่ครับผมชื่อเกมว่า Pharoah Treasure เกมนี้เคยเล่นแล้วก็แตกหนักๆไปครั้งหนึ่งครับพี่วันนี้คิดหวนวันวานเลยจะขอกลับมาย้ำให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้มาอยู่กับ Ruai99 นะครับพี่ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นที่ผมบอกเลยครับพี่ๆเหมือนได้เงินฟรีครับผมนะรายละเอียดเดี๋ยวผมจะปักให้ที่ปักหมุดนะครับพี่ผมแค่แชร์เท่านั้นรับเงินไปเลย โอเคพี่วันนี้จะบอกว่าตอนนี้ของจิลลี่นะจะมีโปรโมชั่นที่พี่สามารถซื้อฟีเจอร์ได้นะเออนะ โอเคนะดูกินนะครับพี่นะอ่าดูนี่นะดูนี่นะ เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงนะอ่าผมขอผมขอผมขอที่สิบที่พ่อสิบที่ ไม่ได้สิบที่ <laughs> พูดผิด เออหนึ่งที่ครับผมหนึ่งที่เห็นไหม bet ร้อยซื้อหนึ่งครั้งสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุนผมมีสองหมื่นบาทยังไงครับพี่พี่เริ่มดิครับพี่พี่จ๋าเริ่มดิครับ เกมนี้ซื้อฟีเจอร์และคุ้มค่ามากๆครับพี่ๆอยากให้พี่ๆตามมาซื้อนะไม่ต้องเสียเวลาปั่นนอกครับพี่ๆถ้าเราอยากแตกอยากได้เงินเกมนี้บันดาลให้เราได้แน่นอนนะครับพี่ๆจ๋า เดี๋ยววันนี้ช่วงประมาณหัวค่ำหัวค่ำเดี๋ยวฟนองนี้จะลงคลิปกิจกรรมการแจกรางวัลให้นะครับพี่ๆโอเคลุยโหลด เอ้ยเอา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 ไฟฟ้าออกหน่อยดีกว่าเออนะลุ้นไม่มันนะมันไวไปนะมันไวไปนะ โอ้โหเสียได้จังเสียได้จัง เคต่องดงามครับพี่ครับผมเป็นคำว่า Y Y ต่อเนื่องครับพี่ดอกนี้ยังไงครับดอกนี้ยังไงครับผมดูเดี๋ยวครับพี่ครับผมเราซื้อกี่บาทพี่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 ผมผมถามพี่หน่อยครับผมซื้อกี่บาทสี่พันหนึ่งร้อยใช่ไหมตอนนี้สี่พันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ยาวไปยาวไปยาวไป
ครับผมนะที่เหลือคือกำไรล้วนล้วน กำไรเน้นเน้น โอ้โหดูลายเขาสิครับพี่ดูลายเขาสิครับเคมาสวยงาม เป็นตัวอีหยัง โอ้โหตัวต่อไม่มีตัวต่อไม่มีครับผมไม้แรกกำไรพันฝ่าฝ่าไม้แรกกำไรพันฝ่าฝ่า เหลือกี่หมุนวะเนี่ย อ่าหมดแล้วดีกว่า Congratulations you won.
มันจ้าซะเหลือเกิน แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
มาหมายแรกพันกว่ามันยังไม่หนำใจพี่ขอไปสองโบนัสเลยดีกว่าว่ะ ซื้อทั้งที่ลุยโลดทั้งสองโบนัสเลยดีกว่าครับผม ชอบนะผมใช้คำว่าถ้าพี่ๆคนไหนชอบเกมแนวแนวไหลๆคูณๆน่ะเกมนี้บอกเลยครับพี่ๆตอบโจทย์จริงๆ จริงๆ เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้สัส
เออเก็บตัวด้วงเพิ่มสปินกันหน่อยนะครับ โอ้โหตานี้มันอะไรกันครับเนี่ย โอเคครับผม ยังไงครับ อ้าวพันสามพันสามพันสาม ขอด้วงอีกหนึ่งตัวครับผมเพื่อเพิ่มสปินให้หน่อยเด้อ เอมาสวยงาม โอ้อะไรวะ เคมา เป็นตัวอะไรสิบมาโอ้สิบแถวสามไม่มาว่ะ โอ้โหด้วงมาอีกหนึ่งตัวครับผมบวกอีกสองสปินช่วยชีวิตคอยเด้อ มา วันนี้ผมขอแก้แค้นนะเมื่อวานเล่นเกมอะไรก็ โดนแตกตลอดนะพี่วันนี้เราจะขอมาย้ำกันหน่อยสิ โอเคตัวแพงสวย แมวเหรอโอ้แมวไม่ได้ว่ะแมวไม่ได้ โอ้โห ฟังตื่น
ไอ้สัส
เอาวะแม่งเอ้ยกำไรมาที่โดนแดกไปแล้ว กำไรมาโดนแดกไปแล้ว เอามา scatter อีกหนึ่งเทครับพี่พี่มั่นใจเราต้องมั่นใจ เพวันชุบกันเฮล ไปโหลด ลุยโหลด เคมาสวยงามลุยโหลด โอเคคิวสวยงามลุยโหลด เคลุยโหลด โอเคครับผมสวยงามสวยงาม นะดวงครบแล้วผมบวกอีกสอง spin วันนี้ดวงมาไวดวงมาไว ดวงมาอีกหนึ่งตัว โอ้สองติ่ง ดวงมาอีกหนึ่งตัว ดวงมาอย่างเดียวไม่เข้าเลยฝนตีน เคมาแถวฟาร์มเคไม่มาดวงมาอีกหนึ่งตัวบวกอีกสอง spin เยี่ยมยอดครับผมนะมันดีตรงที่ว่ามันบวก spin ให้เราด้วยแล้วก็แถวถี่ด้วยครับพี่ๆนะ แมวสวยงาม ติดนิดติดหน่อยติดนิดติดหน่อยตลอด โอ้โห ฟันตีน โอ้
ไอ้สัส
เอาแล้วไงครับพี่เอาแล้วไงจ๊ะเอาแล้วไงครับผมนะตอนนี้เท่ากับขาดทุนไปพันห้า ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวครับผมขอซื้อไม่ไหวจริงๆนะจ๊ะ เอานะเอานะเมื่อวานเกลือมาแล้วนะวันนี้เกลืออีกทีไม่ได้นะไม่ดีนะไม่ดีเลยนะถ้าเกลืออีกทีอย่างเนี้ย โอ้
ไอ้สัส
แมวสวยครับแมวสวยครับเคไหม โอ้ยโอเคหมาเป็นคำว่าวายครับ ผมไม่มีตัวต่อเฉยตัวต่อไม่มาเฉยตัวต่อไม่มาเฉย บวกสปินอีกสองจ้าอย่าเพิ่งจบเท่านี้นะจ้า เออนะ เออเอ้ย สิบสวยงาม หีบสมบัติสวยงามเป็นคำว่าวายมีตัวต่อไหมตัวต่อมาเป็นแมวต่อเยี่ยมยอดครับพี่พี่โอเคครับผมโอเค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  โอเคดวงมาดวงมาดวงมาสิบมาแถวสามไหมครับ โอเคโอเคดวงมาสองตัว แมวมาเป็นวายว่านเจี๊ยบครับผมโอเคครับพี่พี่ครับผมมันต้องได้ยังนี่เดี๋ยววะ
วันนี้ไม่ได้โสด แค่อยู่ในโหมดหนีเมียออกมาเที่ยวชั่วคราวนะฮะ
มา มันต้องได้อย่างนี้กันดิครับผม ผมขอด้วงอีกหนึ่งตัวได้ไหมอ่ะจ๊ะขอด้วงอีกหนึ่งตัวเท่านั้นโอเคด้วงมาอีกหนึ่งตัวครับผมบวกอีกหนึ่ง spin เฮ้ยสอง spin เอานะสอง spin นี่ขอหนักๆหน่อยนะครับแถวที่ถี่กันแล้วตอนนี้ โอเค โอ้โหถ้าหีบสมบัติจะสวยมากเลยนะถ้าหีบสมบัติมาแถวหนึ่งมีจะสวยมาก โอเคสิบมาสวยงามด้วงมาอีกสองตัว ไม่ทันแล้วด้วงอีกสองตัวก็ไม่ทันครับผมนะ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทตอนนี้กำไรอยู่ที่ประมาณ สามพัน ป่ะ สองพัน สามพัน นี่แหละ อ้าว พันหก ว่ะ พันหก ว่ะอีกทีดีพี่ขออีกทีครับผมนะกำไรพันกว่าบาทมันไม่หนำใจผมจริงๆครับพี่พี่มันไม่หนำใจจริงๆนะวันนี้ขอกำไรต่ำๆ สามพัน ได้ไหม เมื่อวานโดนมาแบบเกลือๆเลยนะผม เมื่อวานแบบเกลือๆเค็มๆเลยนะเล่นที่ไหนแตกทุกที่แตกแบบหัวแตกครับผมเมื่อวานนะเออวันนี้เลยจะขอแตกกลับบ้านหน่อยสิครับ โอ้โหแววหัวแตกกูมาแล้วโอเคครับ โอเคจ้าโอเคจ้า ดวงสองตัวเยี่ยมยอด ดวงอีกหนึ่งตัวเยี่ยมยอดครับผมนะ free spin อีกสอง spin แล้วก็เพิ่มลายทีที เพิ่มลายทีทรีมาอีก สิบสวยงาม หีบสมบัติแถวสามได้ไหมแมวก็ได้
ไอ้สัส
ส้นตีนจริงๆส้นตีนจริงๆ เอานะเอานะดวงมาหนึ่งตัวแล้วครับ เจมาสวยโอเคเป็นคำว่าเป็นคำว่าสิบมาไหมสิบแถวสามมาโอเคผมเป็นคำว่า y y มาโอ้โหยังเบา โอ้โหส้นตีนครับผมเบาหยง เอมาต่อ ขอด้วงอ่ะขอด้วงตัวหนึ่ง ตอนนี้ขอด้วงหนึ่งตัวครับ ขอด้วงหนึ่งตัวครับผมเป็นคำว่า Y ครับผม A ต่อเนื่องครับผม โอเคครับผมดอกนี้เละเทะครับพี่ๆครับผมนะนั่นแหละครับผมนะเกมดีที่เราต้องเล่นเกมดีที่เราต้องโดนครับพี่ Pharoah Treasure เกมนี้ของจริงของดีครับพี่น้องดีคอลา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 ฟา
ขอพระทำโทษอย่างหนัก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 
รัตนา
อย่างหนัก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  พี่โนดพี่ไหนมาเลยค่ะ อย่างหนัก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 
รัตนา
โอ้ย นั่นแหละครับพี่แล้วฝ่ายคัดสรรเกมดีๆแตกดีๆมาวันนี้มันก็ต้องแตกกันหนักๆกันแบบนี้ครับผมนะเมื่อวานนี่คือวันซวยไปหนึ่งวันแล้วนะครับวันนี้มันจะเป็นวันซวยอีกไม่ได้ครับพี่พี่ หีบสมบัติแถวสามหีบสมบัติแถวสามหน่อยโอเคเป็นคำว่า Y ครับผมโอเคครับพี่ดอกนี้งดงามงดงามจริงๆงดงามงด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 งงาม
សំណងត្រីបងសំណងយីតានណាបងឃើញត្រើយផ្លូវប្រោះប្រងស្នេហា
โอ้ย ค่อยมีกำลังใจในการเล่นหน่อยนะครับอย่างนี้นะครับนะโอเคผมโอเคมาอีกสอง spin ครับผมวันนี้สองหมื่นต้องมาสามหมื่นอาจจะถึงมาลุ้นมาชมมาเบิ่งกันนะครับพี่ๆมา เอาวะ มาทีต้องเอากันหนักๆกันแบบนี้นะครับพี่ๆนะถึงจะสะใจกันหน่อยนะครับอย่างนี้ โอ้โหหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเยเฟ่ บาท โอ้ยวันนี้เรามาสองหมื่นบาทนะพี่ๆครับผมอย่าลืมนะพี่ๆเกมนี้เกมดีเกมนี้เกมชัวร์อยากให้พี่ๆตามมาเลยนะกำไรวันนี้กลับไปบ้าน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เกมนี้ผมขอ confirm ขอรับประกันขอการันตีใครอยากแตกครับพี่ๆเมื่อวานผมเกลือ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 วันนี้เลยคัดสรรเกมที่ผมมองว่าโอกาสแตกสูงมากๆก็ไม่ผิดหวังจริงกับ Pharoah Treasure วันนี้ฝากพี่ๆด้วยครับผมนะใครสนใจก็ตามมากับทางรวยเก้าสิบเก้ากันได้เลยนะครับพี่ๆตอนนี้ก็โปรโมชั่นนะครับผมนะแค่แชร์ก็รับตังค์ตามมาที่ปักหมุดได้เลยผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ครับตอนนี้ขอตัวไปบ้านลาเกิดนะครับผม